สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันเช่นเคยนะคะ กับแนวทางฮานอยสามนอยสี่นอยเช่นเก่าเช่นเดิมนะคะ คำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมด้วยความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ ชมเพื่อเป็นแนวทางนะคะชมเพื่อความบันเทิงจ้าพี่น้องจ้าก่อนที่จะไปรับชมในงวดวันที่ ยี่สิบหก นะคะเราก็มาสรุปของวันที่ ยี่สิบห้า กันก่อนนะคะว่าแนวทางมาตัวไหนบ้างเข้าตัวไหนหลุดตัวไหนบ้างนะคะ สำหรับ รอบเฉพาะกิจเมื่อวานให้เด่นที่สามกับสี่รู้สึกว่าสามกับสี่ ไม่มานะจ๊ะ แนวทางออกนะคะหนึ่งหนึ่งสอง กับสองห้านะคะ สามกับสี่หรือเม็ดเดียวก็ไม่มานะคะเม็ดเดียวก็อันนี้ก็บอกนะคะว่าใครจะชอบเม็ดเดียวไปรูด ตั้งแต่รอบแรกอันนี้ก็ไม่ว่ากันนะคะ แต่ที่แอดให้ต่างหากคือสามกับสี่เมื่อวานไม่มานะคะแต่ส่วนมากจะมาตัวหนึ่งนะคะแต่เมื่อวานไม่มาจริงๆ เมื่อวานไม่มานะคะมาต่อที่รอบพิเศษนะคะรอบพิเศษ เจ็ดหกสี่นะคะแล้วก็ห้าเก้านะคะ ห้าเก้า มานะคะเม็ดเดียวของเรามารอบพิเศษ มาตัวเน้นอยู่เก้าห้านะคะ ก็เน้นเกือบทุกคู่เลยนะคะ เก้าห้านะคะก็มา ก็ยินดีกับทุกท่านที่โชคดีกันด้วยนะคะได้รอบพิเศษเลยนะคะ นี่นะคะสำหรับตัวเด่นนะคะที่แอดวางให้เฉพาะกิจนะคะถ้าใครจะไปต่อนะคะ ถ้าใครจะไปต่อก็สามารถเลือกสองตัวนี้ได้เลยนะคะ เลือกสองตัวแต่เมื่อวานก็วางให้ วางให้เก้ากับสี่อยู่เนาะสูตรวัดใจนะคะเก้ากับสี่ก็สี่มารอบปกติด้วยเราเน้นๆที่พิเศษกับปกตินะคะสามารถตามได้ถึงสองน้อยนะคะแต่ถ้าไม่มาจริงๆก็ตามได้ถึง วี ไอ พี เลยนะคะแต่เมื่อวาน เมื่อวานสี่มาถึงจะถึงปกติเนาะสี่มาสองสี่ตัวเจาะให้อยู่ แต่ก็อาจจะไม่ใช่ตัวเน้นเนาะแต่ก็เจาะให้นะคะ รอบปกตินะคะสี่สองสี่ แล้วก็หนึ่งศูนย์ นี่สี่มาตัวนี้นี่ เอา เม็ดเดียวของเราก็มาแค่พิเศษปกติไม่มานะจ๊ะ ก็มาต่อที่รอบ วี ไอ พี นะคะสามศูนย์หนึ่ง แล้วก็แปดเจ็ด ไม่มา มาพิเศษรอบเดียวจริงๆนะคะเมื่อวานก็โอเคนะคะ ก็โอเคนะคะยังมาให้เห็นนะคะมา เม็ดเดียวก็ยังดีกว่าไม่มาเลยนะคะก็ยินดีกับทุกท่านด้วยนะคะที่โชคดีกันนะคะบางท่านก็อาจจะยังไม่โชคดีเนาะอาจจะยังพลาดไปก็ ไม่ต้องน้อยอกน้อยใจนะคะก็มีให้ลุ้นทุกวันนะคะชอบค่อยตามนะคะไม่ชอบเราก็ผ่านนะคะ เม็ดเดียวแอร์ก็จะวางให้แค่เม็ดเดียวตัวเดียวนะคะแล้วก็เสริมไปด้วยเฉพาะกิจถ้าบางท่านอาจจะอยากได้เฉพาะกิจเนาะ ส่วนชุดวินแอดวางให้เป็นชุดเต็มนะคะแอดไม่ได้วางให้ตรงนี้เนาะ เอาแค่เม็ดเดียวแข็งๆไปเลย ชุดวินก็บางท่านก็อาจจะถามว่าทำไมแอดไม่ลงชุดวินให้ลงให้นะคะแต่ลงให้เป็นชุดเต็มไปเลยนะคะ ก็เป็นชุดวินสูตรเดิมเรานี่แหละเพียงแต่ลงเป็นชุดเต็ม ชุดจับคู่เต็มเลยบางท่านก็อยากให้จับคู่ให้แอดก็เลยไปวางจับคู่ให้เลยนะคะ ส่วนเม็ดเดียวก็วางเม็ดเดียวสูตรวัดใจก็วางให้สองตัววัดใจนะคะ ก็โอเคนะคะไปตามลุ้นตามเชียร์กันต่อในงวดวันที่ยี่สิบหกนะคะสำหรับเม็ดเดียวเม็ดเดียวแข็งๆก็ขอให้มาตัวรูดให้พี่น้อง เอฟ ซี เราได้รูดกันนะคะ รอบพิเศษ เน้นๆที่พิเศษกับปกตินะคะแต่ถ้าไม่มาก็คือถึง วี ไอ พี นะคะส่วน เฉพาะกิจนะคะเม็ดเดียว ใครจะเอาไปรูดก็ได้นะคะแล้วแต่ชื่นชอบนะคะ อันนี้แอดก็ไม่ได้ จำกัดนะคะว่า รูดเฉพาะกิจไม่ได้นะคะแต่บางทีก็มาด้วยกันนะคะบางทีก็มาด้วยกันนะบางวันก็ตัวเด่นเม็ดเดียวมา ตั้งแต่เฉพาะกิจเลยนะคะ เน้นๆที่พิเศษปกติแต่ถ้าไม่ มาก็ วี ไอ พี เหมือนเดิมนะคะ ถ้าเจอแล้วก็สามารถจอดนอนอยู่บ้านได้สบายใจเฉิบเลยนะคะ รอลุ้นวันใหม่ดีกว่านะคะบางทีตัวเดียวอาจจะไม่ได้มาทุกนอยนะคะ แต่ถ้าวันไหน โชคดีมากๆตัวเดียวก็อาจจะสี่นอยเลยก็เป็นไปได้นะคะ เฉพาะกิจนะคะ รอบเฉพาะกิจ เฉพาะกิจเฉพาะกิจนะคะรอบเฉพาะกิจในงวดวันที่ยี่สิบหกนะคะหรือว่าใครจะเอาตัวเดียวไปรูดแอดก็ไม่ว่านะคะหรือว่าจะเอาไปจับคู่ก็แล้วแต่เนาะ แอดให้เด่นที่เจ็ดกับสามนะคะอืมอืมชอบสาม ชอบสาม ก็ กันเบิ้ลให้นิดหนึ่งนะคะ เบิ้ลก็จะเบิ้ลให้ศูนย์ศูนย์ หนึ่งหนึ่ง สามสาม แปดแปด อ๋อ ลืมแถมเจ็ดเจ็ดเนี่ยแปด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 กับสามสามตัวเดียวกันแล้วก็หนึ่งหนึ่งก็ให้เจ็ดเจ็ดไปอีกตัวหนึ่งเอาเป็นห้าคู่ แต่ห้าคู่ก็ ที่จริงก็ไม่ถึงห้าคู่หรอกเพราะว่าตัวเดียวเม็ดเดียว แอดให้รูดตัวหนึ่งนะคะ ก็ถ้ารูดตัวหนึ่งแล้วก็กันเบิ้ลไปสักสี่คู่ก็ แล้วแต่ชื่นชอบนะคะอันนี้เราก็ไม่ได้บังคับกันนะคะ สำหรับตัวเดียวเม็ดเดียวนะคะให้เด่นที่ศูนย์รูดศูนย์นะคะ ใครจะรูดตั้งแต่รอบเฉพาะกิจอันนี้แอดก็ไม่ว่านะคะศูนย์ ศูนย์ศูนย์ ศูนย์หนึ่งจะมาตัวเก่าหรือเปล่านี่ไปเขียนศูนย์หนึ่งก่อนศูนย์สองศูนย์สามนะคะศูนย์สี่ ศูนย์ห้าศูนย์หก ศูนย์เจ็ดศูนย์แปดแล้วก็ศูนย์เก้านะคะ ผู้ที่ชอบนะคะก็จะมีศูนย์เก้านะคะศูนย์เก้ากับศูนย์หกนี่ก็ตัวเดียวกันนะคะศูนย์หก ศูนย์สอง ศูนย์สี่ เพื่อความชัวร์นะคะรูดเลยนะคะรูดเลยนะจ๊ะ เป็นอะไรที่ไม่แน่ไม่นอนนะจ๊ะ แล้วก็ ศูนย์แปด ลืมศูนย์หนึ่งตัวเก่านี่แหละพี่น้องอ่ะสำหรับท่านไหนที่ชื่นชอบนะคะก็เก็บไว้เป็นแนวทางได้นะจ๊ะ ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับเพื่อนใหม่ เอฟ ซี ใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ สำหรับแนวทางรัฐบาลไทยแอดลงไปให้แล้วนะคะสูตรเจาะสองตัวเด่นนะคะก็ใครชอบวิ่งก็วิ่งใครชอบรูดก็รูดนะคะสองตัวเด่นนะคะ ก็เจาะให้เรียบร้อยนะคะสำหรับชุดสามตัวนะคะรัฐบาลไทยเดี๋ยวแอดจะลงให้ตามหลังนะคะยังไม่ได้จับคู่นะคะเจาะสองตัวเด่นให้ไปก่อนนะคะก็ไปรับชมรับฟังที่หน้าช่องได้เลยนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ